อัศวีดัต สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยและกับพี่น้องฝั่งลาวครับ มื้อนี้ผมพามากิน ซูชิครับ แม่ค้าอยู่ในเพจกุมภวาปีเพิ่นขาย เดี๋ยวเบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวผมสิใส่ไว้ในคอมเมนต์นะครับเด้อผู้ใดสนใจก็ โทรสั่งได้เพิ่นส่งฮอดหน้าบ้านครับ กล่อง ทั้งหมด50 ชิ้น 180 บาทครับ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งใกล้ๆนี่ มื้อนี้เลี้ยงเด็กๆครับบ่ถืกเลขก็กินได้ครับพี่น้อง
โอ้
บ่ถืกเลขก็กินได้เอาเบิ่งให้มีหลายหน้าครับ เนี่ยเบิ่ง นี่แม่ผมกำลังแกะอยู่ อุ้ยเป็นตาแซ่บคือหยังพี่น้อง
ไม่อยากกินแล้วอ่ะ
เขาเอิ้นหยังซูชิเห็นบ่
ซูชิ
ซูชิ
เขาเอิ้นซูชิครับพี่น้อง
ซูชิซูชิ
เลี้ยงเด็กๆครับบ่ถืกเลขครับเต้นก็กินได้คือเก่า เดี๋ยวตอนนี้
เขาเรียกซูชิ
ซูชิ
คุณย่ากำลังแกะกล่องครับเบิ่ง
ซูชิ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 
เขาเรียกอะไรคะเขาเรียกอะไร
ซูชิ
อันนี้น้องอะไร
น้องมาร์คน้องมาร์คเหรอ
อันนี้น้องอะไร
น้องนี่นิว
อันนี้น้องอะไร
น้องเปา
น้องนิวค่ะ
ฮะ
น้องเปา
อันนี้น้องอะไร <laughs> เอออันนี้ไม่ใช่อันนี้ย่ามีอันนี้ย่ามีไม่ใช่น้อง นี่นิวไปอยู่ฝั่งนู้นนี่นิวไปอยู่ฝั่งนู้น เด็กๆจะมาทำอะไรวันนี้จะมากินซูชิใช่ไหม จะมากินซูชิโชว์เพื่อนๆFC ฝั่งไทยแล้วก็ FC ฝั่งสปป.ลาวเลยครับกราบขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามเพจครับ อ่ะ
อย่า
พร้อมหรือยังทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วลุย เอาลุยลุยลุยอ่ะ มื้อนี้ <laughs> ผมบ่ได้มากินโซ่ครับมื้อนี้ให้เด็กน้อยมากินโซ่ครับ <laughs> หลานครับ อันนี้ลูกครับนี่นิ้วลูกครับ
เอานั่งดีๆลูก
สามารถนั่นเป็นหลานอังเปาเนี่ยก็เป็นหลานครับ
ทำไมขึ้นโอ้
อะไรไหม
เนี่ยเด้อ
เอามือดิเอามือจับดี
กัดเครื่องมา
<laughs>
เอาตักเลย
เอาถ้วยน้อยไหมเอาถ้วยน้อยแบบนี้ไหมเออไป
เอานี้ลองก็ได้เนี่ย
เอาใครจะเอาบ้าง มีอีกไหม
เอามือลอง
ไม่ก็ให้คนอื่นนี่ว่าเป่ามือร่องเนี่ยแม่ไปถ้วยไม่ให้ร้านเนี่ยถ้วยหน่อย เดี๋ยวเอาถ้วยเล็กมาลอง
ว้าย
แม่หมิวกินด้วยไหมแม่หมิวกินด้วยไหม ฮะ เอามากินนะแม่หมิว แม่หมิวเลี้ยง <laughs> ลูกน้อยอยู่ครับ แม่เอาไปให้ยายเฒ่าน้ำจักอันนะแม่
พี่ชายไหลมาน้ำหวาน
โอ้โหสามารถ ตั้งรักเลยครับเก้าอี้นั่ง จุยเลยครับ เบิ่งเบิ่งเพื่อนๆเบิ่งโอ้เพิ่นเฮ็ดงามอยู่เลยครับเบิ่ง ซูชิครับมื้อนี้180บาทครับ
อ่ะถ้วยเล็ก
แม่ค้าเพิ่นแถมให้นำ
อ่ะถ้วยเล็กลอง เอาอันนี้มาจะเอาไปให้ย่าอันนี้เอาไป
โอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดอันนี้
แล้วมาล่ะ
โชยุอันนี้
ไหนเอาอันไหนดี
วาซาบิครับ
ขอไปให้ย่าสัก มีทูน่าไหมเนี่ย
ไหนๆชิมอันนี้หน่อย
เอาทูน่าไปให้ย่าไข่กุ้ง
ก็ จะเป็นตาแซ่บนะครับพี่น้อง
โอ้
อันไหน
จับไว้จับไว้ให้พ่อหน่อย
ปูอัด
โอ้ย จิ้มวาซาบิทั้งจิ้ม
เดี๋ยวพี่น้องมึงวาซาบิโอ้ยเต็มเลย
ทั้งจิ้มไอ้เนี่ย
อือหือ
สุดยอด
กดล้างเหรอ กดล้างเหรอ
นี่นาก็อยากกิน เอาไปให้แม่หมู ทอดไปเอาไว้กองหนึ่งเลยปะ
มาดูดิ อย่าให้ตังไร
อืม ศูนย์กึก
เอาอะไรดี เอานี่แล้วกันอร่อยวะ นี่
โอ้พี่น้องเกือบตายครับ ตัวขึ้นสมอง
วาซาบิ
เปิดฟ้าให้เปิดฟ้า ตัวสุดยอดพี่น้อง ตัวสุดยอดสุดยอด
บนหยัง
เดี๋ยว ขึ้นสมองเลยครับพี่น้อง
เอาแม่คำนึงแม่คำนึง
แม่ไปเอาน้ำให้หนูหน่อย
เดี๋ยวแม่ชิมทำเอาไหนอร่อยดี
อันนี้อร่อยกว่าเพื่อนเลย
บ้าตัว
ชิมวาซาบิ
น้ำตาแตกเลย
เดี๋ยวขึ้นเลย ขึ้นเหมือนคนนั้นเลยอ่ะ
อืม
ขึ้นไหมขึ้นไหม
อร่อยไหมคุณแม่ อร่อยอร่อย
อร่อยค่ะ
นี่นิวกินอะไรลูกนี่นิวกินอะไร
กินกุ้ง
โอ้ยกินกุ้ง โอ้ยลูกผมแกเอาตะกุ้ง แกกินตะกุ้งครับอย่างอื่นบ่กินครับ
เฮ้ย ใครเอามันไม่กินข้าวอ่ะ ไม่กินข้าวเลยกินก็ได้
อังเปากินชิ้นไหนอังเปากินชิ้นไหนชี้ดิ
กิน
อ๋อนี่นิวกินชิ้นไหนชี้ให้พ่อดูดิ เมื่อกี้กินชิ้นไหน ชิ้นนี้เหรอ
จะกิน ใช่ มากินชิ้นนี้
บ่หูจักซื้อหรอกครับ <laughs> เห็นมันเป็นแต่แซ่บก็ได้ <laughs> สั่งมา กินครับเลี้ยงเด็กน้อย บ้าตัววาซาบิขึ้นสมองผมเลย
อันนี้เลย
แซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บ
จะให้แม่หนูจะให้แม่หนู
เอาไปให้แม่หมิวชิ้นหนึ่งกล่องหนึ่งก็ได้
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวผมชิมมึงตอนนี้นะ ป้าตัวผมเกือบบ่รอดแล้วเมื่อกี้เนี่ยวาซาบิ
ยังไม่กินข้าวเลย ก็กินข้าว ไม่ก็กินสาหร่ายเหรอ
นะ วันนี้จะกินกุ้งใช่ไหม ผมกินข้าว
ไม่รู้แม่หมิวชอบอะไร
ลูกผมแกะกินทีละชิ้นครับ <laughs> เอากินพร้อมกันหมดเลยนะลูกกินข้าวด้วยเอาข้าวเขาทำเป็นคำให้
กุ้ง อร่อย
ยังไงนะ
อร่อย
นี่นิวยังไงนะ
อร่อย
<laughs> อังเปาล่ะ อังเปาล่ะ
อร่อย เราพูดว่าอร่อยแล้วดูพูดว่าอร่อยพี่เราก็พูดว่าอร่อย
เบิ่งเลย เยี่ยมๆเลยครับ
ว้าว
นี่ก็
รสไหนอร่อยโอ้ปูอัดเบลเลอร์เทอร์เลย
เยี่ยมๆ
โอ้โหไปเลยเธอ
กัดตรงนี้ก่อนเนี่ยเออ
เอ็งชอบอันนี้
ทำไมไม่กินข้าวอ่ะ
เลย แทนที่จะเอาทางนี้จิ้มก็เอาทางนี้จิ้ม
มากิน ยี่นิวไม่กินข้าวอ่ะ
โอ้แซ่บ
นิวอ่ะ
กินให้หมดได้กินให้หมดได้
ไม่นิวไม่เอาข้าวอ่ะ
ไม่รู้อันนี้มีชีสด้วย
โอ้บ่จิ้มหยังก็แซ่บครับ
เขามุ่น ข้าวญี่ปุ่น
ข้าว
โอ้เจ้าจะจิ้มหลายเด้อวาซาบิสุดยอดเลย กินสมองไง
สมอง
ทำไมกินอะไรน้ากินกุ้งเหรอ
กุ้งไม่ได้
อ๋อกินกุ้ง
ปูอัดปูอัด
ปู
ปวดปวด นี่นิวกินกุ้งใช่ไหมคะ โอ้มักหลายลูกสาวนี่มักกุ้ง
สาหร่ายเนี่ยสาหร่ายอร่อย
สาหร่ายครับสาหร่ายก็อร่อย เอา
ไรรักนี่
โอ้ยายมีจำวาซาบิพร้อมครับ
โอ้ย
เอามึงดูเอาเข้าปากมึงดู
โอ้ยลูกแม่
อุ๊ย แม่
เอาไอ้อำให้เบิ่งดูอำให้ FC เบิ่งดู โอ้โห แซ่บ <laughs> วาซาบิ <laughs> ขึ้นดังไหมครับ <laughs> ได้บ้างด่าดู <laughs> แม่ผม <laughs> ผมว่าอยากให้เบิ่งหน้าผมโอ้ยบิดบักคักครับ แห้งอีหลีวาซาบิ นี่เราลองไหม
แห้งทะลุเป็น
ไม่
เอานิดนึงนิดนึงลองให้
หลอด
FC ดูหน่อย
ไม่
อาสมาร์ทลองให้
นี่ยังไม่รู้รส
ใครจะลองให้ FC ดู <laughs> พ่อกันหยาดวาซาบิกับพี่น้อง
อามาไม่ได้กินอ่ะ
มาหรอก
สมาร์ทลองดูดิ ลิ้นแต่นิดดู
ยำอยู่
ปั่นไฟฟ้าสด
<laughs> แมวผมมาปั่นไฟฟ้าสดครับ ตูบเลยเมื่อกี้
อามาไม่เคยชิมอ่ะชิมดูสิ
ตูบเดี๋ยวเลยครับ
เนื้องานนี้
มันไม่เผ็ด ขาล่าเลย
จับจับ
อันนี้มันแค่ขึ้นสมองเฉยๆขึ้นสมองเฉยๆ ขึ้นสมองเฉ
แม่ผมวานไปปั่นไฟช็อต
ยๆมา
ตบ <laughs> โอ้ อัน สมาร์ทแม่ซื้อวางไงเกาะ
โอ้ย ชื่อแม่
แม่มินปะแม่มินปะ
แม่มิ้น
โอ้แม่มิน บอกแม่มินมาเลี้ยงในเด้อบางนี่เด้อ
ยัง
เลี้ยงซูชิอีพอนี่ในเด้อบางนี่เด้อ
ครับ
<laughs>
มีทันมา
โอ้แม่มินไทยมา โอ้ยแน่นอนครับนี่ครับยูทูบเบอร์อนาคตครับนี่นาง ยูทูบเบอร์สายกินครับเบิ้งครับ <laughs> โอ้
เต็มคำเขา เต็มปาก
เต็มปากเต็มคำ เต็มปากเต็มคำครับ
เอาแต่พูดดีกว่า
เอาหมดด้วยสิลูก <laughs> ลูกสาวผมกินแต่ปวดครับ <laughs> กินแต่หนาปวด <laughs> กินแต่หนาปูอัดครับเขาบ่กินครับทำไมไม่กินให้หมดเลยลูก
แต่ใส่อยู่
อันนี้ไส้อะไรนะ
แต่
โอ้อันนี้ไส้ปวดนะ
มากินอร่อยนะเนี่ย อันนี้อร่อยกว่าเพราะว่ามันมีชีสด้วย มีชีส
โอ้ยมึงพี่น้อง
ข้างบน
อันนี้หน่อยเดียว
ทำไมไม่ขมจัง อยู่กินน้อยไปอ่ะ ไม่ขมอ่ะ กินเยอะไปเนี่ยเราไปดูตรงที่หนูด้วย มันขมอ่ะ
ไม่ขม ผมก็กินชิ้นใหม่ค่ะ
ดูเลย เขาเรียกว่าสาหร่าย
สาหร่ายทะเล
เออ
กินเหมือนมาเหนียว <laughs> กินหมดมาเอา
จิ้มนี่
<laughs> ลูกสาวผมอิ่มแล้วครับ อื้อหือ
มาช่วยกันกินหน่อย อ้วน
<laughs>
อ้วนอ้วนอะไร นี่อ้วน
ทั้งทูน่าทั้ง ไส้กรอกทั้งปลาหมึกครับ
ปลาหมึก เฮ้ยคือตัวอะไร ไก่ เฮ้ย อันนี้กลับมาเลย ตัวอะไร ต้นไม้ต้นไม้เชอ
<laughs> เด็กหน่อยกินซ้ำอีกก็อิ่มครับ
ต้องคืออะไรต้นไม้ ไม่ใช่มันคือชอกระเชอต้นไม้ พ่อหาแม่บอกว่าต้นไม้มันคือจอกระเชอ
<laughs>
ชอกระเชอไม่ใช่ต้นไม้ นี่คืออะไร ทหาร ถูกต้องพี่ปาถูกต้องทหาร ไว้ก็ถูกต้อง
ไอ้เด็กยังเล็กหน่อยป่ะเนี่ย
นี่ล่ะยอยักษ์ ถูกต้องพี่ปา
อิ่มยัง
เนี่ย
นี่นิวอิ่มยัง นี่นิวอิ่มยัง
นี่อิ่มแล้วอิ่มแล้วมันโก
อังเปาอิ่มยัง นี่สมาร์ทล่ะอิ่มยัง
อันนี้คืออะไร
<laughs> อันนี้สายกินของแท้ครับสองอันสองเสือเลยครับสายกินของแท้
ตัวอะไรพี่ปากินหมดเลย
ฮะ
ให้กินหมดเลย
กินบ่นี่เลยป่ะ อ๋อโถอีแม่มิ้นเลี้ยงไหวบ่นี่กินบ่นี่
กินคนเดียวเด้อไม่
<laughs> โอ้อันนี้ใส่อีหยังครับ
จะกินอะไร
เดี๋ยวชิมเบิ่งเนาะใส่อีหยัง
พริกวะ พริกเหมียง
บ่รู้คือกัน
จะตัวอะไร ขอไข่ ถูกต้องพี่บ่าวโอ๊ย คืออะไรอ่ะ มันซิมซี่คืออะไร
แซ่บแซ่บ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ลองดู
อะ คืออะไรกินเนี่ยตัวอะไรอ่ะกินเนี่ยอะไร เอาพวกนี้ คืออะไรพวกนี้อันนี้
เอากระซิมเบิง
ไม่
แล้วสั่งกับบ่ต้องกิน
กินกับปูอัดนั่นเนี่ยตรงเนี้ย
เปากินให้น้องหน่อยคำนั้น
โอ้โห
อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
นี่นิวอร่อยเขาพูดยังไงนะอีนิว
อร่อย
<laughs> ต้องมีปากด้วย เอาอังเปาพูดดิ
อร่อย
โอ้ยปากยังไม่จูพอเอาสมาร์ทพูดดิ
อร่อย
<laughs> นี่นิว
อร่อย
กล้องมันยังไม่โฟกัสเลย
ไปถามพ่อดีกว่า
เอาไปอยู่หน้ากล้องสิคะ
ไม่เอา เราอยากเห็นมือตัวเอง
<laughs>
อะไร
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ดูนะ
เอาเบิ่ง ถ่ายยูทูบเบอร์มานี่ก็ได้เนาะ ยูทูบเบอร์มาเนี่ย
ดูลูกของคนนี้ ที่เราไปดูลูกของคนนี้
นี่ครับ ยูทูบเบอร์ อัน
ก็กิน
ยูทูบเบอร์มาสิกินหยังต่อครับ ชิ้นหยังต่อครับ กินชิ้นนี้บ่ โอ้ เพิ่นสิกินชิ้นนี้ต่อครับ ลูกสาวนี่ก็กวนดีดี กินให้หมดเลย กินให้หมดเลย ทั้งคำเลย เออ อันนี้ นี่สิเป็นผู้สืบสานช่อง
ดูจะบอกก็ได้อะ
เอาใส่มือนำ ใส่มือนำก็ได้ เออ ใส่มือนำก็ได้ เอา เออ ไอ้ไหน
พริกก่อน พริก พริกอ่ะ
มันบ่แม่นพริก
เนี่ยมัน
<laughs>
พริกว่ะ
ใกล้หมดแล้วครับ ใกล้หมดแล้ว
ว่าแม่เราลงเลย
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ กินบ่หมดครับ อิ่ม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
อิ่มคนหมดแล้ว
เด็กๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆ แล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ